ก็วางเหมือนกันเลยครับ วางเหมือนกัน วางเหมือนกับอันแรกเลยนะครับ ก็ตรงอันสุดท้ายตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องปรับมันฮะ ก็วางให้ครบทุกอันเลยฮะวางไปรอเลยครับ ก็จะวางรอให้ครบทุกอันนะครับ ครับ หลังจากเราวางครบทุกชั้นแล้วนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกชั้นเลยฮะ วางให้มันเหมือนกันเป๊ะเลยฮะทำเหมือนกันเลยฮะ ก็ผมได้วางตัวนี้ไปแล้วนะครับ วาง Redstone Repeater ก็เหนื่อยพอสมควรนะ หอบเลยครับ ก็ให้คุณมาทุบตรงนี้ออกฮะ ตรง Redstone Repeater อันที่2ฮะ ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็วาง ครับ หลังจากเรา วาง ครบทุกตัวแล้วนะ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้วางเหมือนกันทุกอันเป๊ะเลยฮะ ทุกอันเลยฮะ ยันด้านล่างนะครับ ให้เหมือนกันทุกอันนะครับ เราก็มาทำวงจรตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้คุณ ต่อวงจรเข้ามาแล้วก็ วาง Redstone Repeater ไม่ต้องหน่วงครับ แล้วก็วาง Redstone อย่างนี้ทุกอันไปเรื่อยๆทุกอันเหมือนกันหมดนะฮะ ครับ หลังจากเราวางครบเสร็จแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมครับ เป็นอันว่าระบบ การส่งไฟเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเป็นระบบปิดเปิดกันนะ เปิด อ้าวลืมพักเกือบลืมอ่ะต้องเอา redstone torch นะครับ วางไว้ตรงบล็อกสี เหลืองทุกตัวนะฮะ วางอย่างนี้ฮะ วางหันหน้า เข้า เอ้ย หันหน้าออกนะ เฮ้ย ติดเลยวะ เฮ้ย หันหน้าแบบว่าหันหน้าเข้า hopper นะครับ เนี่ยวางลักษณะประมาณนี้ ทุกชั้นเลยฮะ เหมือนกันเลยฮะ ทุกชั้นทำเหมือนกันหมดเลยฮะ ผม พูดจริงๆอะทำเหมือนกันหมดนะครับ ทุกชั้นเหมือนกันหมด ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันได้ แล้วก็มาตรงที่ นี่ครับ ตรงที่ ใต้ sticky piston นะครับ ก็คุณวางบล็อกนะครับ นี่ฮะ แล้วก็วาง redstone torch ไว้ใต้ sticky piston นะครับ ทุกตัว เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ทุกตัวนะฮะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ด้วยครับ เรียบร้อยแล้วฮะ มาแล้วก็มาทำการต่อวงจรนะครับ นี่ครับให้เป็นลักษณะประมาณนี้ฮะ ยาวมาหาไอ้ตรงตัวนี้ฮะ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ตัว L เล็กๆ อะไรไม่รู้ฮะ แล้วก็วาง redstone นะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ทุกชั้นเลยฮะ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ ครับหลังจากเราทำการ วางระบบอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ใต้พิสตันทุกตัวนะครับ ก็ให้คุณโยงไฟนะฮะ ขึ้นมาหากันนะครับ อย่างนี้ฮะ เป็นบันไดครับ ก็เดินลงไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ ผมก็จะ ตรงนี้แล้วแต่คุณจะต่อไปไหนนะครับ ผมก็จะทำระบบปิดเปิด ผมจะทำอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะทำไว้อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเปิด นี่คือปิดนะครับ ผมจะทำประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ไฟก็จะมีใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อไฟเข้าไปหาไอ้ตัวนี้ไปเลยนะครับ ไฟมันเบาแน่นอนฮะ เราก็เพิ่มกระแสไฟครับ redstone repeater เฮ้ย ครบไหมฮะ ไม่ครบครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาประมาณ redstone repeater อยู่ประมาณเท่านี้แล้วกัน นี่ครับ ต่อไฟให้ครบทุกดวงครับ มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ให้ไฟติดนะครับ นี่ฮะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ ปิดนะฮะ เปิด ปิด เปิดนะฮะ ปิดไว้ก่อนนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ระบบเปิดนะครับ ก็มาทำระบบอันนี้กันเลยนะครับ ผมรีบ นะครับ ก็ ให้คุณต่อไฟมาจากหลังตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ต่อไฟมาอย่างนี้ฮะ หลังจากตรงไฟตรงนี้นะครับ ต่อมานี่ครับ นะครับผมรู้ละ แล้วก็วาง redstone repeater นะครับ รู้ละ แล้วก็วางอย่างนี้ออกไปครับแล้วก็วาง sticky piston นะครับ แล้วก็วางบล็อกฮะ แล้วคุณวางลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็วางอย่างนี้ครับ อย่างนี้ฮะ ไม่ต้องไปหน่วงครับตรงนี้ฮะก็วาง รีเวอร์ฮะเปิดไฟไว้ก่อนครับไม่ปิดไว้ก่อนนะ แล้วก็นับฮะ 1 2 2แล้วก็ 3แล้วก็ตัวนั้นมี2อันนะครับก็วางนี่ แล้วก็หน่วง1นะครับ แล้วก็วางอย่างนี้แล้วก็วาง redstone torch นะครับ นี่ครับเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ทำการเลยครับเปิดเลยครับ ชึบ หลังจากเราต่อวงจรพวกนี้เสร็จแล้วก็ไปว่าเป็นการเสร็จว่าเสร็จแล้วเป็นวงจรที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็ให้คุณเปิดนะครับก็ให้ปิดฐานตรงนี้ก่อนนะครับปิดไฟ ให้ไฟมันวนนะก็เปิดไว้เลยฮะค้างไว้เลยครับ เรียบร้อยครับไฟมันก็จะวิ่ง ของมันวนไปเรื่อยๆฮะก็จะ เป็นลักษณะประมาณนี้ฮะก็ดูครับ ปึ๊บมันก็จะกลับ โอเคครับผ่านครับ ก็ผมได้ทำเผื่อไว้ฮะเผื่อสำหรับ ยาที่ต้องผสมหลายขั้นตอนนะครับ จะทดลองยาตัวนี้ให้ดูนะครับ ว่าเครื่องของเราก็ทำได้นะครับ ผมทำเผื่อไว้แล้วฮะ ก็อันดับแรกนะครับ ก็คุณเอาน้ำนะครับ ผมใส่ไปเลยครับ3ขวดครับ ใส่ไปเลยครับ3ขวด อย่างนี้ครับ ใส่ไปเลยครับ3ขวด แล้วตัวนี้เราก็ต้องใส่ Nether Wart นะฮะ เราก็ใส่ Nether Wart นะครับ Nether Wart หรือว่า Wart อะไรไม่รู้อะ มันก็จะลงมาที่ตรงนี้แล้วใช่ไหม Nether Wart เสร็จ เราต้องใส่หมึกดองนะครับหมึกดอง แล้วก็หมึกดองใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ต่อไปก็คือ หินแดงเขาว่าเป็น redstone ครับ ใส่ glowstone ไม่ได้ ใส่ redstone แทน แล้วก็ ใส่ redstone เสร็จปั๊บ อ้าว ใส่ redstone เสร็จใช่ไหม ให้ใส่ วากเสร็จ ใส่ เอ้า อ๋อ ลืมเม็ดไฟ เอาเม็ดไฟใส่ แล้วก็ค่อยเป็น redstone แล้วก็ เป็นตัวนี้ แล้วก็เป็น redstone แล้วก็เป็น ดินปืน นี่ครับ ก็เปิดระบบ การทำงาน คลิป รอครับ เสร็จปั๊บดูฮะ เสร็จปุ๊บ ย้ายไปแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ ส่งมาอันที่สองนะครับ ทันไหมวะ ทันไหมวะ ก็ต้องทันครับ ทันครับ เป็นยาทนไฟแล้วก็คนย้ายฮะ ต่อมาอีกครับ เป็นนี่ฮะ ทันนะครับ ทันนะครับ เสร็จปั๊บ เป็นยาเชื่องช้าเสร็จ ส่งลงมาใส่เป็น redstone ต่อครับ ส่งมาต่อปุ๊บครับ คนย้ายต่อ ส่งมานี่ปุ๊บ นี่ครับ ดินปืนครับ ทำไหมวะ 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 ทันแน่นอนครับ พิงเสร็จขนย้าย ลงกล่อง เรียบร้อยครับ ก็ เป็นระบบ แล้วก็ปิดทำการทำงานได้ครับปิ๊กครับหลังจากเราผสมยา ไอ้ กี่ขั้นตอนนี่6มากี่ขั้นตอนครับ1ขั้นตอน2ขั้นตอน3ขั้นตอน4ขั้นตอน5ขั้นตอน6ขั้น ประมาณ5ขั้นตอนนะครับ ก็ ทำได้นะครับเป็นยาที่เป็นขั้นตอนที่ ทุกระบบ ทุกยาทำได้หมดด้วยระบบตรงนี้นะครับทำได้หมด ก็ผมก็จะมา ทำระบบของง่ายๆนะครับยาง่ายๆครับ ยาง่ายๆนะครับ ผมก็จะเอาน้ำนะครับ น้ำครับยัดเข้ากล่องตัวนี้ฮะ ถ้าคุณไม่ทำเป็นยาที่ทำหลายขั้นตอนหรือว่ายาปกติ มันก็จะทำประมาณ4ขั้นตอนนะครับก็คือ ใส่ Nether Wart ปั๊บ แล้วก็ ใส่ยาที่เราต้องการแล้วก็ใส่ เพิ่ม redstone กับ glowstone แล้วก็ค่อยเป็นยาที่ กระจายฮะ มันก็จะมีประมาณ4ขั้นตอนเท่านั้นนะฮะก็เอา น้ำครับยัดเข้าไปครับ น้ำยัดเข้าไปก็ได้นะครับ เอาน้ำยัดเข้าไปในกล่องตัวนี้เลยฮะ กล่องตัวนี้เป็นกล่องใส่แก้วครับเป็นใส่น้ำทุกอย่างเป็นใส่น้ำนะครับกล่องอัน สองอันอันลงไปนี้ไม่ต้องใส่นะครับเดี๋ยวระบบพังนะครับ ก็ สมมติว่ามันเป็นแบบ ว่า เป็นธรรมดาธรรมดานะครับ ก็มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แบบว่าเราไม่ได้ ใช้ too many item มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมก็ใส่เยอะๆเยอะๆเยอะๆทำกล่องเยอะๆเยอะๆสูงๆหรือว่ากว้างๆ ไว้รอเลยก็ได้นะครับถ้ามันทำแบบนี้มันทำแบบนี้ไม่ได้อยู่แล้วมันจะได้แต่แบบนี้นะครับ มันก็จะใส่มันก็ได้หมดนะฮะแบบไหนก็ได้หมดนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็รู้ขั้นตอนนะฮะอันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะ ใส่ป้ายไปเลย